อย่าให้อารมณ์เป็นตัวตัดสินในการเทรด เชื่อไหมครับว่าอารมณ์เนี่ยมันคือส่วนหนึ่งที่สำคัญมากในการเทรดนะครับ เพราะว่าอารมณ์เนี่ยมันเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การเทรดของเราเนี่ยทั้งดีและก็ไม่ดี การเทรดของเราถ้าช่วงเวลานั้นในการเทรดของเราเนี่ยอารมณ์ของเราอยู่ในระดับที่คงที่นะครับการเทรดของเราก็จะดีมาก แต่ถ้าเราไปยึดติดกับกราฟมากเกินไป อารมณ์ของเราเนี่ยก็จะพุ่งทะยานเลยครับ มันก็เหมือนกับเวลาที่เราเล่นรถไฟเหาะ เชื่อไหมทุกคน การเล่นรถไฟเหาะเนี่ย ในตอนที่รถเนี่ยมันกำลังวิ่งขึ้นไป รถไฟกำลังวิ่งขึ้นไป อะดรีนาลีนในร่างกายของเราเนี่ยจะหลั่งออกออกมาแบบเยอะมากด้วยความตื่นเต้น และเมื่อตอนที่รถไฟเนี่ยวิ่งดิ่งลง ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่อารมณ์ของเราเนี่ยปล่อยกระจายออกมานะครับ มันก็เหมือนกับการที่เราดูกราฟครับ เมื่อเราดูกราฟเนี่ยเราเห็นราคาเนี่ยมันวิ่งพุ่งขึ้นแบบแรงมาก อะดรีนาลีนของเราเนี่ยก็จะหลั่งออกมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตอนที่เราเทรดเนี่ยถ้าเราจดจ้องกับมันมากเกินไป อารมณ์ก็จะเป็นส่วนสำคัญในการตัดสิน ถ้าอยากให้การเทรดของเราดีขึ้น เราจำเป็นที่จะต้องตัดเรื่องของอารมณ์ออกไป และใช้เทคนิคในการคุมมันนั่นเองครับ